สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการวางแผนแก้ไขปัญหา เรามาดูกันนะคะว่าการวางแผนแก้ไขปัญหาเขาทำยังไงกันบ้าง มาดูตัวอย่างการวางแผนการแก้ปัญหานะคะ เห็นในภาพไหมคะ จาว่ากำลังห่อของขวัญเพื่อนำไปให้เพื่อนในเช้าวันนี้ แต่กลับทำกระดาษห่อของขวัญลายสวยงามที่เพิ่งซื้อมาขาด ไม่สามารถใช้ต่อได้ จึงต้องคิดหาวิธีหาอุปกรณ์ที่จะนำมาทดแทนของที่ขาด หมีจาว่าเขาก็เลยคิดว่าอีกไม่นานก็ต้องเอาของขวัญไปให้เพื่อน จึงรีบวางแผนว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรดี เห็นในภาพที่2ไหมคะ ของที่ใช้แทนกระดาษห่อของขวัญได้ก็คือ กระดาษหนังสือพิมพ์หรือถุงกระดาษที่ยังสภาพดีอยู่ นำอย่างอื่นมาตกแต่งให้สวยงามได้ด้วยแบบประหยัด เห็นไหมคะวิธีการแก้ปัญหาอย่างง่ายๆ จากสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ไปดูตัวอย่างกันต่อเลยนะคะ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าอัลฟามีรายการซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะมาก ซึ่งร้านไม่มีถุงพลาสติกให้ อัลฟาจะต้องทำอย่างไรคะ นักเรียนเคยไปเที่ยวห้างไหมคะ เดี๋ยวนี้ตามห้างร้านต่างๆ ช่วยกันลดภาวะโลกร้อน จะไม่มีการให้ถุงพลาสติกใส่ของกลับบ้าน เพราะฉะนั้น ต้องทำยังไงคะ ลองดูนะคะ มีตัวเลือกให้นักเรียน อันแรก ไม่เตรียมอะไรเลย ใช้ความสามารถหอบกลับมา นักเรียนหอบได้ไหมคะ ถ้าของเยอะๆ มาดูภาพที่3นะคะ เอาทุกอย่างกลับมาพร้อมรถเข็น นักเรียนจะเข็นรถเข็นของห้าง หรือซูเปอร์มาร์เก็ตกลับบ้านได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เราต้องนึกถึงความเป็นจริงด้วยนะคะ และสุดท้ายสิ่งที่ควรจะตอบมากที่สุดก็คือ เตรียมถุงผ้าไปเอง กะขนาดให้ใส่ของได้ครบ นักเรียนก็ลองดูนะคะว่าของที่นักเรียนต้องการไปซื้อเนี่ยมีขนาดประมาณไหนบ้าง สามารถใส่กับอะไรได้บ้าง เตรียมถุงไปให้เพียงพอ ใบเดียวไม่พอนักเรียนก็เตรียมไป2ใบ มาดูกันต่อเลยนะคะ วันเสาร์เบต้าต้องไปซ้อมว่ายน้ำกับเพื่อนที่สระ ต้องเตรียมชุดใส่กระเป๋าไปอย่างน้อยกี่ชุด นักเรียนลองนึกนะคะว่าเวลาไป ซ้อมว่ายน้ำนักเรียนจะต้องไป ที่สระแล้วจะใส่ชุดอะไรบ้าง อันดับแรกเลย ว่ายน้ำเราก็ต้องมีชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะ และชุดอะไรคะ เมื่อเราว่ายน้ำเสร็จเราก็ต้องมีชุดเปลี่ยนเพื่อกลับบ้าน เพราะเราไม่ได้ไปที่ไหนต่อ เพราะฉะนั้นใช้กี่ชุดคะ ใช้เพียง2ชุดค่ะ ได้แก่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดเปลี่ยนกลับบ้าน เราไม่นับรวมชุดที่ใส่ไป ไปดูกันต่อเลยค่ะ เขาบอกว่า จาว่าและเพื่อนอีก3คน ไปซื้อขนมที่ร้านค้าเพื่อมาแบ่งกันกิน จาว่าต้องเก็บเงินเพื่อนมาเป็นกองกลางอย่างน้อยคนละเท่าไหร่ เพื่อจะสามารถจ่ายค่าขนมได้ นักเรียนลองมาดูค่าขนมนะคะ ว่าขนมที่จาว่าซื้อ กับเพื่อนๆ รวมกันแล้ว ราคาเท่าไหร่ มาดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะคิด ให้ดู เดี๋ยวสอนบวกเลขไปด้วยเลยนะคะ มาดูอันแรก ขนมราคา 23 บาท เท่าไหร่คะ 19 บาท 24 บาท 22 บาท ทั้งหมดลองรวมดูนะคะนักเรียน 9 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะ 12 12 บวก 4 เป็น 16 16 บวก 2 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 นักเรียนลองมาบวกใน ด้านหน้านะคะ 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 และบวกตัวทดอีก 1 เป็น 8 ค่ะ เท่ากับ 88 บาท ทีนี้เพื่อนๆ มีด้วยกันทั้งหมด 4 คน หาร 4 ค่ะ ครูใช้หารแบบนี้นะคะ 4 1เป็น4 4อะไรได้8คะ4 2 8เหลืออีกแถวหนึ่ง4อะไรได้8คะ4 2 8เพราะฉะนั้น ต้องเก็บเงินคนละเท่าไหร่คะนักเรียน22บาทค่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่า อันไหนคือ22บาท มาดูอันนี้เหรียญ12เหรียญ25บาทอันนี้เท่าไหร่คะ15เจอแล้วค่ะอยู่นี่ค่ะ22บาท เห็นไหมคะ อยู่ข้อที่1เพราะฉะนั้น ต้องเก็บเงินคนละเท่าไหร่คะ22บาทค่ะ